พรีวิวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ วัตฟอร์ดปะทะลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนนี้ เป็นการพบกันระหว่างทีมแตนอาละวาดวัตฟอร์ด พบกับหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามวิคาเรตโรด เวลา 6:30 นตามเวลาประเทศไทย สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม ทางด้านวัตฟอร์ดทีมอันดับที่ 15 ของตารางคะแนน เป็นทีมน้องใหม่ที่ถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ได้ตกต่ำย่ำแย่ โดยพวกเขาสามารถเก็บคะแนนไปได้ถึง 7 คะแนนจากการลงแข่ง 7 นัด แต่ทางด้านกุนซือคนเก่าอย่างซิสโก้นั้น กลับต้องแยกทางกันไปท่ามกลางกระแสข่าวลือ ถึงความไม่ลงรอยกันระหว่างกุนซือกับผู้บริหารทีม อย่างไรก็ตามพวกเขาก็จัดการเปิดตัวนายใหญ่คนใหม่อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คลาดิโอล่า ลานิเอลี่ อดีตผู้จัดการทีมของเชลซีและเลสเตอร์ซิตี้นั่นเอง โดยสุดสัปดาห์นี้ งานแรกของเขาก็คือการพาทีมลงเล่นในบ้าน พบกับของแข็งสุดๆ อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล จะต้องมารอดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั้น จะสามารถสร้างแรงฮึดให้กับทัพแตนอาละวาดจนมีแต้มติดมือในเกมนี้ได้หรือไม่ สำหรับผลงานในนัดล่าสุดของวัตฟอร์ดนั้น ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับลีดยูไนเต็ดไป0-1 สภาพความพร้อมล่าสุดก่อนเกม พวกเขาจะไร้เงาของฟรานซิสโกเซียลาต้ากับคริสติยองกาบาเซโลสองแนวรับที่ได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ รวมไปถึงปีเตอร์เอโตโบแดนกลางในวัย 25 ปี ซึ่งได้รับบาดเจ็บยาวอยู่นานแล้ว โดยคาดว่าลานิเอลี่เตรียมที่จะวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีชาวเปโดยืนเป็นกองหน้าคอยล่าสกอร์ และจะใช้อิสไมลาซา ทอมเคเวอรี่ และเอมานูเอลเดนนิส เป็น3ประสานกองกลางตัวรุก คอยช่วยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงของวัตฟอร์ดมีดังนี้ วัตฟอร์ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเบนฟอสเตอร์ กองหลังกีเก้เฟเมเนีย วิลเลียมทูสอีกอง นิโคลัสเอ็นกูลู แดนนี่โลส กองกลางจะเป็นยูไลกุตก้า มุสซาซิโซโก อิสไมลาซา ทอมเคเวอรี่ เอ็มมานูเอลเดนนิส ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นชาวเปโดร ส่วนทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมเยือน ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนน โดยทีมของเจอร์เก้นคล็อปในตอนนี้เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงในช่วงหลัง ล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบสุดมัน2-2 โดยสุดสัปดาห์นี้พวกเขามีคิวที่จะลงเล่นเป็นคู่เปิดสนาม ด้วยการบุกไปเยือนทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเปลี่ยนกุนซืออย่างวัตฟอร์ด ซึ่งพวกเขาได้คาร์ดิโอลานิเอลี่อดีตผู้จัดการทีมที่เคยพาเลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วเข้ามาทำหน้าที่แทนซิสโก้ที่เพิ่งจะแยกทางกับทีมไป โดยสภาพความพร้อมก่อนเกมของลิเวอร์พูลพวกเขาจะยังคงไม่สามารถใช้งานฮาวิเอเลียตได้ในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของเตียโกอัลกันดาร่า ดิเอโกโชตา เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้น ยังต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง อีกทั้งยังต้องลุ้นว่าอาริซงเบเกอร์และฟาบินโยที่มีคิวลงเล่นเกมทีมชาติในวันศุกร์นี้ จะสามารถกลับมารายงานตัวช่วยทีมได้ทันหรือไม่ โดยคาดว่าในเกมนี้ลิเวอร์พูลเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 ที่ถนัด โดยจะมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่เป็น3ประสานในแดนหน้าคอยช่วยล่าตาข่าย คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูคีวินเคเลเฮอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โจโกเมส โจเอลมาติป แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจะเป็นเจมิลเนอร์ จอร์แดนแฮนเดอร์สัน นาบี้เกตา ส่วน 3 กองหน้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโตฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 0 นัด วัตฟอร์ดชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 3 นัด ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม วัตฟอร์ดเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 0 นัด และลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 4 นัดครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ ถึงแม้ว่าทีมเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนั้นจะมีการเปลี่ยนโค้ชในช่วงปิดเบรกทีมชาติ แต่การเข้ามาทำทีมของเคลาดิโอ ลานิเอลี่ยังคงต้องใช้เวลาสักพักอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ เพื่อที่จะทำความคุ้นเคยกับนักเตะภายในสโมสร ดังนั้นเกมแรกของพวกเขาที่จะต้องเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลนั้น มีความเป็นไปได้สูงที่จะโดนลิเวอร์พูลจัดหนัก อย่าลืมว่าฤดูกาลนี้ของหงส์แดงนั้น ถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูและเครื่องแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการผลิตสกอร์ที่จัดจ้านงานละเอียดด้วยการกดไปแล้วถึง 28 ประตูจาก 10 เกมท้ายสุดในทุกรายการที่ลงเล่น บ่งบอกถึงเกมรุกที่เขาทำได้อย่างชัดเจนและแม่นยำมากขึ้น ดังนั้นไม่แปลกเลยที่เกมนี้จะเข้าทางของทีมผู้มาเยือนอย่างแน่นอน จึงคาดว่าในเกมนี้วัตฟอร์ดจะต้องโดนลิเวอร์พูลบู๊ล้างผลาญเข้าใส่อย่างแน่นอนครับ คาดการผลการแข่งขันในนัดนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ เจอร์เก้นคล็อปยืนยันเคอร์ติสโจนจะชวดเยือนวัตฟอร์ด ส่วนเจ้าหนูเทรนต์และโชตานั้นจะพร้อมลงสนาม เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของผู้เล่นก่อนเกมที่จะต้องบุกไปเยือนวัตฟอร์ดในค่ำคืนนี้ ได้แก่นักเตะกองกลางอย่างเคอร์ติสโจนที่ยังคงได้รับบาดเจ็บและจะไม่สามารถลงเล่นในนัดนี้ได้ แต่พวกเขาจะได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และดิเอโกโชตากลับมาเป็นตัวเลือกส่งลงสนามอีกครั้ง นอกจากนั้นการันตีว่าสองแข้งชาวบราซิเลียนของทีมนั้นจะบินไปรอเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กรุงมาดริดเลย ไม่ได้มาลงเล่นในนัดนี้แต่อย่างใด หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นจะต้องเตะเกมในค่ำคืนนี้ โดยพวกเขาจะต้องเจอกับบอลเปลี่ยนโค้ชอย่างแตนอาละวาดวัตฟอร์ด ดังนั้นเจอเกนคล็อปจึงต้องบริหารขุมกำลังดีๆ เนื่องจากว่าหงส์แดงเองก็มีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดรออยู่ โดยข่าวร้ายของทีมที่เจอเกนคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์นั้น ก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บของเคอร์ติสโจนที่เพิ่มเติมเข้ามาหลังรับใช้ทีมชาติอังกฤษในชุด U23 ส่วนแข้งที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้อย่างเตียโกอัลกันตาล่าที่ได้รับบาดเจ็บน่องก็ต้องพลาดเยือนสนามวิคาเรตโรดในค่ำคืนนี้ด้วยเช่นกัน ในเกมนี้อย่างน้อยดิเอโกโชตาและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็สามารถกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกได้แล้ว ถ้าดูจากสภาพที่เห็นเมื่อวานนะ เจอเก้นคล็อปกุนซือวัย 54 ปีกล่าว สำหรับติอาโก้นั้นผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะฟื้นกลับมาได้เมื่อไหร่ยังคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะ นั่นเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง แต่พวกเราก็พอจะรู้มาได้สัก 2-3 วันแล้ว ถึงตอนนี้เขาคงไม่ฟื้นขึ้นมาในเร็ววัน พวกเราก็ทำได้เพียงแค่รอเท่านั้น นอกจากนี้ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปยังยืนยันอีกด้วยว่าอาลีซงเบเกอร์และฟาบินโญที่เพิ่งจะลงเตะรับใช้ทีมชาติบราซิลในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2022 นั้น จะไม่ต้องบินกลับมากักตัวที่ประเทศอังกฤษ แต่ทีมได้สั่งให้พวกเขาบินไปรอที่กรุงมาดริดประเทศสเปน เพื่อประคบประหงมร่างกายที่นั่น ก่อนที่จะต้องลงเตะในเกมแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันอังคารนี้ เกมกับแอตเลติโกมาดริดไม่ได้เล่นสุดสัปดาห์นี้ แต่เป็นคู่แข่งนัดต่อไปบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งด้วยสถานการณ์เรื่องมาตรการโควิดทำให้เกิดเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อนที่นี่ เจอเก้นคล็อปกล่าวเสริม พวกเราตัดสินใจให้แข้งของพวกเราบินตรงไปรอที่กรุงมาดริดไม่ต้องกลับเข้ามาที่ประเทศอังกฤษก่อนเกม โดยลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะเก็บชัยชนะที่สนามวิคาเรตโรดในค่ำคืนนี้ เพื่อที่จะแซงหน้าเชลซีขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราว อีกทั้งเหล่าทีมตามก็จ่อหลังด้วยความห่างเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถบุกไปชนะวัตฟอร์ดและขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวได้หรือเปล่า และคุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ